ลุงมาซื้อบ่อยไหมครับ
ก็ถ้ามาก็ซื้ออ่ะ
อืม
ถามก็ดูเลย
แล้วรสชาติอร่อยไหม
รสชาติอร่อยไหมคือเก็บในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์อ่ะ
อ๋อเป็นอาทิตย์เลยนะโอ้ซื้อไปกินหรือไปเก็บเนี่ย
ไปเก็บ
เอาไปเก็บนะตายแล้วโอเคขอบคุณมากครับ
ถ้าซื้อไปกินก็หมดแต่นะ
อ๋อเสียดายนะเก็บกินเรื่อยๆนะครับผม
นะครับเพราะช่วงนี้
แล้วเพื่อนๆสนใจอยากจะรับลูกชิ้นไปขายต่อมีทางเรามีส่งไหมฮะ
ระบาดหนักมาก นะครับ
มีให้ราคาส่งค่ะโทรมา
หลายตลาดนัด
โอเค
เขาปิดกัน
คุยราคาได้นะคะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
นะครับ
061 ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกากเป็นนัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผมเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านลูกชิ้นกะละมังครับผม นี่ก็จัดมาหลายกะละมังกันเลยทีเดียวครับผม คุณแม่ค้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กำลังวุ่นเลยนะ น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรเอ่ย
เป็นกึ่งซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะ
แบบไหนจ๊ะ
สั่งได้เลยครับผม
เป็นพริกไทยดำกับพี่หมูล้วนเอ็นราคาเดียวกันเลย หมูล้วนค่ะ อันนี้เป็นเอ็นหมูราคาเดียวกัน ครึ่งโล60 บาทค่ะ
ครึ่งโล60 บาทโลละเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
120 ค่ะ
20 บาท120 บาทนะครับ
สองอย่างครึ่งโลนะ ค่ะคู่เดียวนะคะ
น้ำจิ้มนี่เราแถมฟรีใช่ไหมครับ
แถมฟรีค่ะ
แถมฟรีนะโอ้สุดยอดเลยทีเดียว อันนี้เราต้องไปนึ่งต่อไหมหรือว่าทานได้เลยครับผม
ทานได้เลย
ทานได้เลยนะ
พี่รวมถุงไปเลยไหมคะใส่ถุงเดียวกันไปเลย 50ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เยอะอันนี้น้อยโทษนะคะ ทอด
ครับเดินดูเดินหากัน นะครับ สวมหน้ากากอนามัย 100% นะครับ นะครับปิดจมูกปิดปากให้สนิทนะครับขอความร่วมมือด้วย คุณวินัยหมูทอดอยู่ไหมครับคุณวินัยหมูทอด คุณช่อปากกาไก่ทอดนะครับคุณแหม่มทอดมัน ว่างถ้าว่างเชิญที่ตู้ด้วยครับ
คุณแม่ค้าเดี๋ยวรบกวนแนะนำหน่อยครับว่าทางร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ
มีหมูยอค่ะ อันนี้จะเป็นแท่งละ25
ครับผม
บาทค่ะอันนี้จะเป็น5แท่งร้อยนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูค่ะหมูเอ็น
ครับผม
แล้วก็เป็นหมูล้วนค่ะ ธรรมดาไม่ใส่พริกไทย ฝั่งนี้จะเป็นพริกไทยดำค่ะ แล้วก็แถมน้ำจิ้มทุกอย่างนะคะ
อืม
ราคาเดียวกันหมดรวมได้จ้า
ราคาเดียวกันหมดรวมได้เลยอ๋อสุดยอดเลยครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่ขึ้นนะคะ ใช้เบอร์เดิมค่ะ 0 8 9ค่ะ ลงท้าย 089 ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ หนูยังใช้เบอร์เดิม
วันนี้ก็จวนจะหมดแล้วนะฮะ
พริกไทยดำกับรวมกันจ้า มีแบบไหนจ้ารวมได้นะ ราคาเดียวกันเลยจ้า
ลูกค้าก็ต่อคิวซื้อเลยครับผม
เนี่ยถ่ายหน้าดูเลยไปลงช่องไหนเนี่ย
ลง YouTube มา YouTube
เออ YouTube เหรอ
โปรโมทวัดหน่อยโปรโมทวัดหน่อย
อ๋อมีของดีวัดโกกากใช่ไหม
ครับ ลุงมาซื้อบ่อยไหมครับ
ก็ถ้ามาก็ซื้ออ่ะ
อืม
ถามก็ดูเลย
แล้วรสชาติอร่อยไหม
รสชาติอร่อยไหมคือเก็บในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์อ่ะ
อ๋อเป็นอาทิตย์เลยนะโอ้ซื้อไปกินหรือไปเก็บเนี่ย
ไปเก็บ
เอาไปเก็บนะตายแล้วโอเคขอบคุณมากครับ
ถ้าซื้อไปกินก็หมดแต่นะ
อ๋อเสียดายนะเก็บกินเรื่อยๆนะครับผม
สองอย่างไม่เอาเอ็นนะคะปนกันหมดเลย ก็คือไปลวกกินได้เลย แต่ถ้าเอ็นย่างอร่อย ย่างทอด กันนะพัน แถมให้นะคะ เย็นแล้วค่อย
มีอะไรกิน
รวมไหมคะพี่รวมกัน ค่ะ ขอน้ำจิ้ม ได้ค่ะรวมใส่ถุงไปเลยไหมหรือว่ารวมกันได้เลยค่ะ น้ำจิ้มแยกแต่นี่รวมเลย ได้จ้า
นะครับพร้อมด้วยล้างเจลล้างมือ
คุณแม่ค้าของเราขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
มีขายวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
นะครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ใน
ฮะตั้งแต่
เวลา
ตลาด
กี่โมง
ตั้งแต
นัดนะค่รับขอความร่วมมือด้วย
บ่ายโมงถึง 1 ทุ่มค่ะ
นะครับเพราะช่วงนี้
แล้วเพื่อนๆสนใจอยากจะรับลูกชิ้นไปขายต่อมีทางเรามีส่งไหมฮะ
ระบาดหนักมาก นะครับ
มีให้ราคาส่งค่ะโทรมา
หลายตลาดนัด
โอเค
เขาปิดกัน
คุยราคาได้นะคะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
นะครับ
061 ค่ะ 770 0089 ค่ะ
ก็ขอความร่วมมืออย่าให้ตลาดนัดเราปิดถ้าปิดนี่เดือดร้อน
อ๋อติดต่อคุณอะไรครับผม
คุณเบิร์ตค่ะ
มากมาย
คุณเบิร์ตใช่ไหมฮะ
นะครับ
โอเคเดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับจะเป็น
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ท่านที่มาจับจ่ายสินค้าหรือท่านที่
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม
5 แท่งร้อยนะคะพี่ อร่อยนะคะ